สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนานบอยเนาะร้อยเรื่องนะครับกับช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะวันนี้เราจะพาทุกคนมากินยำปูม่านะครับ ที่เราได้ทำนะครับนั่นคือยำปูม่าที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับก็เป็นยำปูม่ารสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานั่นเองนะครับ ก็จะพาทุกท่านทุกคนนะครับ มากินยำปูม่านะครับเนาะนะครับ ปูม่าผมซื้อมาจากแมคโครนะครับ ก็จะเป็นปูม่าแบบสดๆนะครับเนาะโอ้พูดไปอู้ไปกับน้ำลายไหลนะครับ จะเป็นปูม่าแบบสดๆเลยนะครับ นะครับ ทุกคนหันก็ครับนะครับ เป็นปูม่าแบบสดๆเลยนะครับ เนื้อใสๆนะครับ เนื้อใสๆนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับนะครับ อู้ไหลกันน้ำลายย่อยครับ กินเลยครับ มาครับทุกคนครับ อืมสุดยอดครับ ขออนุญาตใจมือนะครับ อืมครับน้ำจิ้มสุดยอดครับ ครับ เป็นน้ำห้าตีลำนะครับ น้ำห้าค่อนข้างนัวเนาะอืมสุดยอดครับ ปูม่าออกหวานๆครับอืมอืม น้ำจิ้มของเขาจะค่อนข้าง จี๊ดจ๊าดนะครับ เผ็ดนิดนึงนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ มันก็รสชาติมันจะโอเคนะครับลงตัวกลมกล่อมนะครับ นะครับ ปูม้า นะครับ หวานเนาะ ขออนุญาตนะครับ อืม อืม หวานมากๆเลยนะฮะ เนื้อปูม้ามัน ปูม้าสดเนาะ มันก็จะค่อนข้างออกหวานนะครับ อืม ปูม้าสดๆนะครับจากแมคโครนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปส่งปอนะครับไปโรงพยาบาลเนาะ ผมก็เลยแวะแมคโครแล้วก็ซื้อแมคโครมาเพื่อที่จะนะครับอัดคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ทุกคนได้ กินด้วยกันนะฮะ เป็นอาหารทะเลชิ้นเดียวอย่างเดียวที่ผมชอบ และชอบกินมากที่สุดก็คือปูม้านะครับ เพราะว่ามันเนื้อมันหวานดีนะครับ เวลาเรามาทำเมนูมายำหรือว่า เอามาทำนึ่งเนาะ เนื้อปูม้าสดๆมันจะออกหวานๆนะครับ อืม หวานมากๆเลยนะครับ อืม โอ้ สุดยอดครับ นี่ผม หนึ่งตัวผมหักกึ่งเลยนะครับ ตัวหนึ่งผมหักกึ่งมาเลยนะผมไม่ได้ตัดแบ่งกึ่งแหมแหมซีกนึงนะครับอันนี้แบ่งกึ่งตัวมาเลย หวานครับ อืม จิ้มน้ำปลาร้าช่ำๆ อืม อืม มันแบบหวานนะครับหวานมากๆเลย เนื้อปูม้าใหม่ๆมันจะ หวานนะครับ เขาเอามาแจ่น้ำโซดาเนี่ยแจ่น้ำโซดาเสร็จ เนื้อปูม้ามันจะฟูเนาะ ฟูแล้ว เนื้อมันจะนิ่มนะครับ นิ่มแล้วก็หวาน ปกติเนื้อปูม้าแล้ว ถ้าปูม้าสดๆมันจะหวานมากๆเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย ขออนุญาตนะครับ ต้องใช้มือครับ เพื่ออรรถรสในการกิน <laughs> น้ำจิ้มของเราค่อนข้าง เผ็ดนัวนะครับ ใครยังไม่เคยกินนะครับ ลองเอาไปทำดูเลยครับ ยำปูม้า รสเด็ดนะครับ อืม เนื้อปูม้าเต็มๆเลยครับ มันหวานมากๆเลยอ่ะ อืม อืมขอโทษครับ น้ำจิ้มค่อนข้างโอเคครับลงตัวเลยครับ คือความหวาน ความเผ็ด แล้วก็ น้ำปลาร้านะครับน้ำห้าเนาะ มันลงตัวครับมันกลมกล่อม น้ำจิ้มครับจี๊ดจ๊าดขนาดฮะ พริกเผ็ดมากๆเลยนะฮะ อืม สุดยอด อืม น้ำปูพุ่งกระเด็นเลย นะครับ น้ำจิ้มค่อนข้างรสเด็ด ทำให้เหงื่อผมออกได้นะ ทั้งเผ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ อากาศค่อนข้าง เย็นสบายนิดนึงนะครับ อือหือ ฉ่ำๆ อืม คือ ความหอมของ ผักขึ้นฉ่ายนะครับ ใบขึ้นฉ่าย กับยำนะครับ มันจะ บ้านเฮาของห้องจู้กันนะครับเนาะ อืม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าด ปากเบือแน่นอนครับ เผ็ด สังเกตได้ครับ เหงื่อของผมจะออกนะครับ น้ำจิ้มเผ็ดมากๆเลยเนาะ ผมใส่พริกประมาณ ห้าสิบเม็ดครับ กินมันก็จะ กินค่อนข้างยากน้อยหนึ่งครับเนาะ แต่ข้างในมันจะมีเนื้อนะครับ หวานๆ มานะครับ ความเผ็ด มันทำให้เลือดฉูดฉีดดี <laughs> อืม ขนาดกล้ามมัน ก็ยังมี อ่า เนื้อนะครับ เนื้อหวานเนาะ แต่เราต้องใจ ฟัน แทะเอานะฮะ เหงื่อออกเนาะ มันเผ็ดนะครับ อืม อู้สุดยอดมากเลยครับ ถูกใจขนาด กับยำปูม้าเนี่ย เป็น เป็นของที่ผมชอบมากที่สุดนะ อืม อืม ปูม้าสดๆ อือหือ อือหือ เนื้อมันหวานมากเลย หวานแบบ อธิบายไม่ถูกครับ คือมัน มันหวานมากๆเลย ถ้าเป็น ต้องเป็นปูม้าที่สดๆนะครับ เอามาแจ่น้ำโซดา อืม สุดยอด เผ็ดมากๆเลยครับ เป็นอาหารมื้อพิเศษสำหรับวันนี้เนาะ จัดไปครับ ทำงานด้วยความ เหน็ดเหนื่อยเนาะ วันหยุดเราก็ให้ คือ กับตัวเองบ้างเนาะ อืม อืม เนาะ เอาเพชรเติมกันครับ พริกกับเพชรอยู่แล้วเนาะ เอา หอมหัวใหญ่ตื่มไปฮะ อืม ดูเงาครับเหงื่อผมออก เนื้อตรงอกมัน อือหือ สุดยอดครับ เมนู ยำปูม้า สูตรนันบอย <laughs> สุดยอดมากๆ วิวด้านหลังก็จะเป็นป่านะ เป็นป่านะครับเป็นป่าเขา ช่วงนี้ก็ มันหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง ป่าอาจจะ บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนมันจะเขียวนะป่าภูเขาทั้งลูกนี่จะเขียว เขียวขจีทั้งนั้นนะครับ เต็มไปด้วย ใบไม้ที่ งดงามนะฮะ ครีมมันเนาะกินครีมมันครับ ครีมมันก็จะมีตั้งในที่ นะครับจะมีเนื้อของมันนะ อืม หวานครับ หวานมากๆเลย คือน้ำจิ้มของผมมันจะออก เผ็ด เปรี้ยว หวานนะครับ น้ำกระเทียมดอง มันจะ มันจะออกทำน้ำจิ้มของเรามันละมุนนะครับ มันจะ กลมกล่อม ออก หวานหวานนะครับ เยิ้มๆหน่อย อืม ในกระดองมันก็จะมี นะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อเนาะ อาจจะอยู่ใน ช่วงนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ใจจ้อน หูดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ อืม สุดยอด หวาน มัน เขาว่า เขาห้องว่ามันปูมันปูนะฮะ อืม มะ ลำ สำหรับคลิปนี้เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะฮะ อืม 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 หวานมากๆเลยครับ เนื้อของปูม่ามันก็ หวานมากๆเลย อืม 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 หมดแล้ว อืม ส่วนเนื้อของมันนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปนึงเนาะคลิปสุดท้ายนะครับ ก่อนปิดคลิปเนาะ หวานมากๆเลยนะครับ หมดแล้ว สุดยอดครับ สำหรับอาหารมื้อนี้เนาะสำหรับอาหารวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่ สุดยอดมากๆเลยครับ หวาน สด อร่อยน้ำจิ้มรสเด็ด ยอดเลยครับ ก็วันนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิป กินยำปูม้าเนาะ ก็ฝากทุกคนครับฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและสิ่งสำคัญกดกระดิ่งนะครับ ถูกใจก็ กดไลค์ให้กันแน่เป็นกำลังใจให้กันแน่นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ